โอเควันนี้เราก็มาพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกันนะคะ หว้ากอค่ะ โอ้โห ฮะ เออ อะไรปะการัง อือฮึ หอย เห็นหอยไหม เออ อันหอยใหญ่ หอยเล็ก โอเค ถือค่ะ อ่ะน้องจุนโตกับน้องเจตานั่งตรงนั้นให้แม่หน่อยเร็ว ป๊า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 เดินไปบอก อ่ะป๊าป๊าก็นั่งด้วย นั่งหันหน้าโอ้โห เอาไม่เอาก็ออกมาไอ้ตานอนเลยเหรอโอ้โห มีเด็กนอนใส่หาใส่หอยด้วย โอ้โห หอย เออ เจตาไปดูหุ่นยนต์ตรงนั้นก่อนไหมค่อยขึ้นไป เดี๋ยวพาไปดูหุ่นยนต์ข้างหน้าก่อนไหม ไปไหม เห็นยัง เราต้องใส่รองเท้าสิ ไปใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอโอเคหันหน้ามาด้วย โอเค โอ้โห หล่อมาก อือหือ โอเค โอ้โห โอ้โห สองตัว ค่อยๆลง ตัวสีอันนั้น <laughs> ตัวสีเหลือง เอานั่งตรงนั้นนั่งลง เจตานั่งลง โตนี่มันเดินไปมั่วเลยโตมาทางนี้ก่อน เขาไปทางนู้นก็ไปทางนี้ ปล่อยตัวนี้ก็เดินไปทางนู้น นู่นเห็นยังโลมา ตาเห็นยัง เห็นไหม แล้วเหรอ ไปตรงอะไรนั่นปลาวาฬปลาโลปลาฉลาม ไปเดินไปไปไหม ก็รู้อยู่แต่ว่าไปตรงนู้นไหม ไปฉลามตรงนู้นไหม ไม่ไปใช่ไหมไป ไม่ไปโตก็กลับมา ไปนู่นไปขึ้นตรงนู้น แม่เข้าเมียเข้าห้องน้ำก่อน โอเค โอ้เข้าอุโมงค์แล้วเหรอคะ วันนี้เรามาไหน ฮะ โอ้เข้าไปเลย โอเค ได้แล้วค่ะไปไปของแท้อยู่ตรงนู้นดู นู้นของแท้อยู่ฝั่งนู้นโต๊ะของแท้อยู่ฝั่งนู้นอุโมงค์ ไป ไปกันเลย หันหน้ามาหาแม่หน่อยทุกคนกำลังจะเข้า สู่อุโมงค์ใต้ท้องทะเลกันแล้วโอ้โห ไปผอ.ตู่ผอ.ป๊อป ไป นี่อะไรตรงนกเหรอ ไปค่ะเดินไป เดินตามทางทางไหน เสียงกบ มีลิงด้วยเหรอคะ ไหนเต่าชี้ดิ อ๋ออันนี้เต่าปลอม กลัวอะไรก็เดินไปเดินไปทางนู้น ไหนเห็ดอ๋อมีเห็ดด้วยโอเคไปเดินไปค่ะ ไป มันจะทางนู้นเดินไปหนุนไปไปยังไม่ถึงใต้ท้องทะเล เดี๋ยวก็ถึงแหละ มีลิงด้วยป๊าป๊าจับมือลูกหน่อยลูกนี้ นี่ทางนี้ทางนี้ถึงแล้วนี่ไงนี่ของจริงแล้วอันนี้ของจริงแล้ว ของจริงแล้ว
อันนี้บ้านป๊าป๊าไหม
ปลาอะไรเนี่ย ปลานิโม่เหรอ นี่ดูไปทีละอันดูไปทีละอันค่อยๆดูไปก่อน ดูทีละช่องนะ คนละทางไปทางเดียวกันก่อน ตัวใหญ่ไหม
ออกมา
ไหนฉลาม อันนี้ปลาน้ำจืดหรือเปล่ายังไม่ถึงทะเลเลย นู่นปลาตัวใหญ่เห็นยังหนูเดินไปดูตัวใหญ่ๆสิเดินไป เห็นยังปลาตัวใหญ่ตะ เดินไปดู
ปลาอะไรอ่ะ เสือพ่นน้ำนี่ไงตะ ไหนอ่ะ
อันนี้เป็นปลาน้ำจืดยังไม่ถึง
อะไร
ปลา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ถ้าเป็นแม่ก็หลังเป็นแม่ปลาเป็นลูก ไม่ใช่เป็นแม่ พ่อปลาเป็นลูก
เอาดูทางนี้เสร็จยังให้เสร็จก่อนค่อยไป
แม่นี่สีสวย
ค่ะสีสวยค่ะ
อันนี้สวย
เออสวยไปไปไป ไปเดินไป
แม่ จะดูทางนี้
อืม
อันนี้สวย
นั่นปลาลายเสือเหรอ
แม่อุ้ยอะไรพุ่งออกมานี่
อ๋อมันแอบอยู่ใต้นั้นได้เหรอ
ใช่น้ำมันมีบ้านด้วย
อืม
แม่จ๋า มันมีรู ไม่รู้
ไปเดินไปนี่
สวย
มีฉลามตัวใหญ่ใช่ไหมเนี่ยปลาอะไรปลาบึกเนี่ย
ปลาตรงนี้
โตะดูฝั่งนี้ยันโตะน่ะ
มันจะลงฝั่งนี้
อ๋อตัวเล็กเหรอ
มีมือ
แล้วมีมือด้วยเหรอ
มันไม่กระดาษมันนอน
เออไม่ขยับเลยมันนอนหลับหรือเปล่า
ปลาตัวน้อยมันจะอยากกินหนูนี่หนู
อืมอืม
แม่มันจะหนูไปเลยอ้อ
อืม
แม่มันเอา แต่ แม่มีเยอะ แม่ที่โดดมาที่นี่เหรอ
ค่ะมาที่นี่ค่ะ
สวยมาก
สวยมากเลยคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เออ
ปลาตี
เออมันนอนเหมือนปลากิ้งก่าเนาะ <laughs> นอนเหรอลูก มันนอนอยู่เหรอ มันมีเท้าไง นี่เขาเรียกปลาตีน
ปาที
เพราะว่าเขาเรียกปลาตีนเพราะมันมีเท้าค่ะมันนอนอยู่ขาลูกรัก
มันตา
โอเคโอเคไปไป
นี่มันตาที
เออปลาตีนนะ
อันนี้สวย
ค่ะ
หวานด้วยนะ
ไหนไหน
นี่ ปลาฟ้า
เอาปลาสีฟ้า
เอา อันนี้
ฟ้า
นี่ตรงนี้ปลาโตโตแล้ว
ระวังเนินเนินระวังเนินมันจะนี่
แม่นี้โตโตมากเลย
ค่ะตัวโตค่ะ
สวย สวยจริงๆ
ครับมามา ดูเนินด้วยดูเนินด้วยเธอเออ
นี่ปลาอะไร มันนอน มันนอนอ่ะ มันมีสองตาเหรอคะ ไปเลยแม่ข้างบนมีเยอะ
อืม
ก็ เอา ปลา นี่ยังไงไม่เอา แม่ตัวเหรอจ๋าคะกระโดดชอบมาก
ชอบมากเลยค่ะเก่งมากค่ะเดี๋ยวแม่พามาใหม่ไปทางนู้นมันดังกลับแล้วหนูต้องตรงข้างหน้าไปข้างหน้าตรงนู้น
มีสองตัว
รอกับป๊าก่อน ป๊ายังดูไม่จบเลย
ป๊าป๊าดู
ไปไปเดินไป
ค่อยๆเดินตะ เห็นไหมพี่ดูอยู่ตรงนั้นเห็นไหม
ไม่กลัวเลยป๊าป๊า ไม่กลัวป๊าป๊า
นี่โซนที่สองระบบนิเวศหินและทราย
ไม่ได้ ป๊าป๊าไปดูนู่นเลย มาดูป๊าป๊า ไปดูนู่น อันนี้สวย
ช้าๆ
อันปะการังของแท้ไหม ของแท้ไหม
มีหอยด้วย
เหรอ
มันอ้าปาก อ้าปากนี่ไป
นี่
ป๊าป๊า ดู ป๊าป๊าดู ป๊าป๊าดู ป๊าป๊า
เอาขึ้นไป ค่อยๆขึ้นดีๆล่ะ ขึ้นไป เอารองเท้า
เจ๊ตาได้ตัวใหญ่หนูได้ตัวน้อยเจ๊ตาชี้ตัวใหญ่ไหม แม่มันเกี่ยวนี่ เจ๊ตาชี้ตัวน้อย แม่ ชี้ตัวใหญ่ นี่เราชี้ตัวน้อยอุ้ยไปแล้ว
พี่เป็นแล้วทีนี้
ว้าวไหนเอามาทางนู้นเดินค่อยๆเดินลงค่อยๆเดินลงมา ช้าๆตุ้นโตใส่รองเท้าด้วยนะ
ทำไม
นี่มันนี่จะบอกนี่เห็นไหม แตะเวลามันมืดก็ดู แตะมันจะเป็นสีมันก็สว่างให้เห็นไหม จะได้ถ่ายเป็นมันหลังมันก็ไม่มืดเห็นไหมเนี่ยมันสว่างไหมล่ะ มันก็สว่างใช่ไหมล่ะนั่นเห็นไหมเห็นรูป ไม่ต้องไปถ่ายไงก็ถ่ายนี่ไง ฝั่งนี้ดูแล้วเหรอจุนโตะดูฝั่งนี้แล้วเหรอโตะ นี่ฝั่งนี้ดูแล้วเหรอ เนี่ยนั่นปลาอะไรเนี่ยปลาปักเป้าเห็นยัง เห็นไหมปลาปักเป้านะเห็นยัง เห็นไหม นี่ไงปลาปักเป้าลายเสือน่ะตัวเบลเลอร์เลยน่ะ
ตาเป็นเสือเหรอ
มันก็จะพองมันจะพองเหมือนอันนี้ลูกโป่งเห็นปะ จะพองเหมือนลูกโป่งเลยนะเนี่ย นี่โตะตะปลาปักเป้าลายเสือเห็นยังเนี่ยมันก็จะพองเหมือนลูกโป่งเลยปลาปักเป้า
แม่มาปลาเป้าน้อย
ปักเป้า
แม่นี่คืออะไร
ไหน อันนี้ปลาลม ปลาทะเลมีพิษอันนี้ปลามีพิษ
แม่ป่าแม่มันตัว แม่ป่าไม่รู้มันตัวอันนั้นมันตัวหาตัวแล้ว
ปลา ไปทางนู้น ไปนู่นต่อดูทางนู้นไป นู่นปุ่นไกลๆหนูเดินไป เห็นไหมหนูเดินไปหนูตรงจอใหญ่ๆไปดู
เฮ้ยแม่
ปลาปักเป้า
เป็นพอ
ไปเดินไป นู่นจอใหญ่ๆไปดูดิไปยืนดูตรงนู้นถูกพาไปดูไกลๆปลาขนาดใหญ่ นู่นตรงใหญ่ๆจอใหญ่เห็นยังไปดูดิไปใกล้ๆดิ
หาตัวมันนี่เจอ
อะไร เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย
อุ้ย
ปลาอันดามัน
แม่นี่คือปลาอะไร แม่ปลา
เดี๋ยวต่อไปอยู่กับป๊าป๊าหน่อยนะเห็นไหมตัวใหญ่ไหม หันหน้ามาหาเมียหน่อย โตหันหน้ามาหน่อย ฮะ พามาดูตรงแพลงก์ตอน
แม่จ๋าไม่ใช่
เห็นไหมเห็นไหมมันเป็นอะไร ไม่ใช่ปลาหมึกมันเป็นแพลงก์ตอนเอาส่องลูกไป ไม่ถึงส่องไม่ถึงจนโตต้องไปส่องกับป๊าป๊าตรงโน้น ไปส่องตรงโน้นสิคะ ไปส่องตรง โตต้องไปส่องทางโน้นมันจะเห็น
ไม่ นี่หนูที่อยู่ทางนี้
ให้ป๊าป๊าอุ้มเลยทางนั้น
ป๊าป๊า
โอ้โหแบบชัดมากเลยนะเนี่ย ใหญ่มากเลยค่ะ
ป๊าป๊าไม่สวยนะคะแม่จ๋ามากินอาหาร
เหรอครับกินอาหารเหรอลูกสวยมากครับ
ห้ามจับ
ป๊าป๊ามากินอาหาร
ใช่ เขาห้ามจับเล่นออกจากตู้
เจอไหมใหญ่ไหม ใหญ่ปะ ส่องแล้วใหญ่ไหม
น้อยแต่
เอออ๋อใหญ่มาก อือหือ ไปทางเข้าไปเตยตามมาทางนี้ลูกมาดูทะเลใหญ่ทางนี้ ยืนรอตรงนั้นแหละ นู่นติตะ ไปเดินไป
โอ้ปลาตัวใหญ่ด้วย นี่มัน ปลาตัวใหญ่ไหม
ป้าใช่ไหม
มีไหมมันมามีไหม
ไม่เห็น
ไปเดินไปทางนู้นมีหรือเปล่าอ้อมไปดูทางนู้นมีไหม มีนางเงือกหรือเปล่า นางเงือกไม่มีเลยเหรอ
ทำไมไม่มีตัวใหญ่นะ เอาตัวใหญ่
นี่ฉลามค่ะฉลามมาแล้วนะ เห็นปลาฉลามไหม นี่ ฉลาม
Baby Shark มาแล้วเห็นนะ โอ้โหนี่ไง Baby Shark ตัวเบ้อเร่อเลยเดี๋ยวดู Baby Shark ก่อนนี่ไงฉลามยักษ์เห็นยัง
มันก็ว่ายวนอย่างนั้นปลาฉลาม
ลอยไปแล้ว ตะตัวเห็นไหมนน Baby Shark นนเห็นไหมฉลามยักษ์
สัญชาตญาณมันแรง
นักนะ รอแป๊บหนึ่ง ค่ะตอนนี้เราก็จะเข้าอุโมงค์แล้วนะคะจนโตเจตาหันหน้ามาก่อน
หันหน้ามาป้าหน่อย รถ
โอ้โหกรีดการ์ดค่ะทุกคน ตัวหันหน้ามาก่อนตา หันหน้ามา
ปลา นู่นปลากระเบนน่ะปลากระเบน
เป็นอันนี้หาดาว
โอ้นี่ฉลามฉลาม
โอ้ฉลามก็มีค่ะ
ตา
โอ้โห
ฉลาม
ตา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 
นะ
ตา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 
ไปไหนแล้ว
แต่บ้านคือที่ดูจะตามไปไหนได้ไง
โอ้ปลาทูปลาทู
ดูเดี๋ยวนะ มีปลาทูน้อยด้วย ว้าวโอ้ตัวใหญ่ ปลาแดง
นี่ไงปลากระบอก
ปลากระโดด
โตไปไหนล่ะ
นวลจัง
ไม่งอนเดินอย่างเดียวไง
มานี่ก่อนลูก
ค่อยๆดูก่อนอย่าเพิ่งไปมันจะสุดแล้วนะ
นี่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 โอ้
โอ้ยเอาป๊าป๊า
ทำไมทำไม เราก่อนป๊าป๊ายังดูไม่เสร็จเลย
มันมีแค่นี้นะยังมันมีดูไม่เสร็จเลยไปแล้ว
ตานี่มันมีลายด้วย ฉลามดาวฉลามดาว
ฉลามดาว ฉลามเสือดาว
ดาวดาว
ไม่มา
เอาแม่ยังดูไม่เสร็จเลยเห็นไหมน่ะคุณยายตัวใหญ่เลย ไปเดิน
ไม่หัว
ไป ไม่ใช่หลามเสือเหรอ
กระปูเหลืองตาเจ ตา
เดินตามไปเดินตามไป
เจ ตา
ที่อาการแล้ว
เจ
รู้ว่าเสียงดังตัวเองก็เดินให้เรียกอยู่นั่นแหละ
เจ ตา อันนั้นอะไร เต่าเหรอ นี่ไง ตา เจ ตา ปลาอะไรอ่ะ ปลาตะเพียนเหรอ
โอ้ย my god
ปลาอะไรอ่ะ
ออกจากอุโมงค์แล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนเรา
มันไม่เปิด
นี่มันเป็นสวยมาก สีสันสดใส
เปิดทางไหนล่ะลูก
นี่ไง
อ๋อนี่ไงพาลูกเข้าไป
รอก่อน รอก่อน
นู่นไงกุ้งล็อบสเตอร์มังกรยักษ์ทางโน้นน่ะทางโน้นไปทางโน้น อ๋อปล่อยเลย นี่ไงแมงดาทะเลที่เรากินกันเมื่อวานนี่ นี่ตะนี่มันเดินอยู่ตรงนี้เห็นยังนี่
นอนตรงนี้เหรอ
นี่ที่เรากินมันเมื่อวานเนี่ย
ดูกุ้งตัวนั้นนะครับ
เห็นยังไหนมันคลานไปแล้วปะ แมงดาทะเลที่เรา
กระดาษปีกด้วยแม่
อะไร
แม่มีกระดาษปีกด้วย
ดูกุ้งมังกรฝั่งนู้นเห็นยังตะ นู่นตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยต้องไปดูทางป๊าป๊า
นี่มาตรงนี้
ทางนู้น แมงดาทะเล เห็นยังส่องดูยัง
โอ้โห
เห็นไหม
กุ้งตัวใหญ่เลย
ตัวอะไรลูกอันนี้ ปลาดาว
ปลาดาว
อ๋อ ไหนนับได้มีกี่ขา นับได้มีกี่ขา โตมาดูปลาดาวฝั่งนี้โต โอเคว่ายน้ำค่ะโอเก่งค่ะ ตรงนั้น
ว้าว
ค่ะ โตะเห็นปลาดาวหรือยังของจริงเนี่ยมาดูดิ ปลาดาวของจริงเห็นไหมเนี่ย นู่นเห็นยัง นี่อันนี้ของจริงนี่โตะมาดูค่ะ นี่ดูนี่นี่เห็นไหมนี่ โอ้ย
นั่งกับประดา
เออไปเดินไปแล้วแม่จะถ่ายอุ้มมันก่อนเลย ใหญ่มากสองตัวนี้
ไปดูเต่า
ไปเดินไปเต่าตรงไหนแต่เต่าทะเล
นี่ไปนั่งนี่ช้าๆ
นี่มันมีตรงเหยียบตรงนี้นี่
มากันที่
เออไปตรงนู้นเออไปทางนั้นเลย แมงดาทะเลแล้วก็ ปลาดาว ไปดูเต่ากัน เจอไหม
โผล่หัวกันนะได้โผล่หัวกัน อาหารอีกแล้ว โอ้ยตัวบักใหญ่ ไม่ปีนไม่ปีน
อุ้ยสะบัดหางเหรอไม่ใช่
ไปยืนที่แม่ก็ได้ไป ยืนที่แม่
ค่อยๆขึ้น
แม่ใหญ่
ช้าๆช้าๆก้มดีๆ
โอเคโอเค
กระโดด โอ้ย
แม่จะลงไปถ่ายฝั่งนู้น เดี๋ยวมันก็ว่ายมาเดี๋ยวมันก็ว่ายมาอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมันก็ว่ายมา
ไม่หายกระโดด
มันก็ว่ายมา ไปยังไปยัง <laughs> วิสองตัวเลยไปสองตัวเลย อ่ะเห็นยัง เห็นยัง นู่นโผล่หัวขึ้นมาทางโน้นตะ <laughs> เหรอ
นี่หาง ชิว นี่หางด้วย
นี่เต่าทะเลของจริง
มันมีหาง
แม่ว่ายมาหาแม่ละ
ไปชอบไม่ชอบมาหาแม่
เออเดี๋ยวมันก็ว่ายไปหาจุดโตมันปีนขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะปีนขึ้นมันปีนขึ้นไม่ได้นะมันน้อย
ไม่ ตก
ยังไงมันว่ายไปหาจุนโตแล้วมันชอบจุนโตแล้ว เออ ไงมันว่ายมาแล้วนะ
ไปแล้วไปหาแม่แล้ว นี่ ดำ แม่หาโตแล้วมันแสบตา อันนี้เต่าเผือก อันนี้เราแสบตา อ่ะ แม่เราแสบเผือก มันแสบตานี้มันแสบ ตามันแสบ แม่ว่ายมา
ค่ะเก่งค่ะ
อันนี้มัน
หอยเม่น
หอยเม่นเหรอ
หอยเม่นแหลมๆเห็นไหม แหลม
สีทองมันออกมา
เออสีดำ หอยเม่น
แม่มันเป็นอ่ะ
เพราะว่า ไปหมดเลยก็ดี
ไม่มีทาง